ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เห็นนั่งอยู่บนรถแบบนี้นะคะ EP นี้พาไปเที่ยวแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวที่ Marriott หัวหินกันนะคะ EP นี้จะพาไปดูห้อง Deluxe SEAVIEW นะคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวรอบๆโรงแรมเหมือนเดิมนะคะ ขับรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ
ถึงหน้าโรงแรมแล้วนะคะ หัวหิน Marriott Resort&spa ค่ะ ที่จอดด้านหน้าว่างอยู่พอดีค่ะ จอดรถก่อนนะคะ มาถึงตอนบ่าย3โมงนะคะ เป็นเวลาเช็คอินพอดีค่ะ ภายในล็อบบี้กว้างโปร่งค่ะ ที่นั่งเยอะเลย ลายฉลุรอบๆนี่คือดอกพิกุลนะคะ จะเห็นอยู่ทั่วโรงแรมเลยค่ะ Welcome drink แก้วนี้พนักงานบอกว่ามีส่วนผสมของดอกคำฝอย ลิ้นจี่ มะนาวพิกุลค่ะ ส่วนตัวได้ว่าอร่อยดีนะ รสชาติแปลกๆ แบบไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนนะคะ ห้องที่เราจะพักใน EP นี้อยู่ชั้น 5 ตึกเดียวกับล็อบบี้เลยค่ะ ตัวห้องจะอยู่ติดกับฝั่งถนนเพชรเกษมนะคะ หมายเลขห้อง 2518 ค่ะ เข้าไปดูห้องกันเลย รวมๆห้องกว้างนะคะ ตกแต่งขาวๆเทาๆค่ะ ดูสะอาดตานะ มาดูด้านในห้องกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาในห้องนะคะ เจอตู้ก่อนเลย มีตู้เซฟค่ะ ด้านล่างเป็นลิ้นชักค่ะ ไดร์เป่าผมค่ะ slipper อยู่ด้านล่างนะคะ ติดกันเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ด้านบนมีหมอนสำรองมาให้นะคะ ไฟฉายค่ะ ชุดคลุม2ชุดค่ะ ไม้แขวนกระเป๋าเดินชายหาดนะคะ ชอบที่สุดเลยคือเตารีดและโต๊ะรีดผ้านะคะ รองเท้าแตะ2คู่ด้านล่างค่ะ หน้าห้องน้ำมีกระจกเต็มตัว1บานค่ะ ที่วางของนะคะ ส่วนประตูหน้าห้องน้ำเป็นแบบกระจกเงาบานเลื่อนค่ะ เป็นกระจกใหญ่เต็มตัวเลยค่ะ เปิดเข้ามาในห้องน้ำนะคะ ใช้โทนสีขาวผสมหินอ่อนค่ะ หรูหรานะ Amenity ของ Legenband ค่ะ แบรนด์จากฝรั่งเศสนะคะ กลิ่นหอมทุกอย่างเลยค่ะ หอมมาก น้ำดื่มที่ติดฉลาก Marriott บริการฟรีค่ะ ด้านในห้องน้ำมีกระจกเต็มตัวอีก1บานนะคะ รวมๆห้องนี้มีกระจกเต็มตัวเยอะมากเลยค่ะ โซนสุขภัณฑ์มีสายฉีดน้ำนะคะ โซนอาบน้ำมีทั้ง rain shower และ hand shower ค่ะ แต่ห้องนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ ด้านหน้าห้องน้ำเป็นโซนมินิบาร์ค่ะ ตู้ด้านล่างข้างในเป็นตู้เย็นค่ะ ด้านในก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ตรงนี้มีค่าบริการนะ ในลิ้นชักมี snack นะคะ แล้วก็เมนูมินิบาร์นะ ค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ ลิ้นชักด้านล่างมีมาม่ากับแก้ว ตรงนี้ชากาแฟบริการฟรีนะคะ ด้านล่างเป็นการน้ำร้อนค่ะ เครื่องทำกาแฟนะ เตียงใหญ่ค่ะ ขนาด king size เลย ลองนอนแล้วนุ่มสบายนะคะ หมอนก็นุ่มค่ะ หัวเตียงสวิตช์ไฟปลั๊กไฟที่เสียบ USB นะคะสองข้างจะคล้ายๆกันค่ะ ฝั่งนี้มีกระดาษจดโน้ตโทรศัพท์นะคะ ในลิ้นชักมีหนังสือให้อ่านด้วยนะ ส่วนอีกฝั่งมีโต๊ะวางของเพิ่มขึ้นมาค่ะ ปลายเตียงเป็นทีวีนะคะ มีกรอบรูปด้วยค่ะ ดูหรูไปอีกค่ะ เข้ากับธีมห้องเลย ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานนะคะ เจอกระจกอีกแล้วค่ะ room service จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เขามีบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่อาหารก็จะต่างกันไปตามช่วงเวลานะคะ มีโต๊ะกลมวางไว้ให้อีกหนึ่งตัวค่ะ มุมโซฟาตรงนี้มองออกไปด้านนอกเห็นวิวไกลเลยค่ะ ถ้ากลัวร้อนแต่อยากนั่งชมวิวนะคะ มองจากมุมนี้ก็ชิลได้อยู่ค่ะ ระเบียงด้านนอกนะคะ มีโต๊ะเก้าอี้หนึ่งชุดไว้นั่งชิลค่ะ ตรงนี้เป็นมุมจากห้องของเราค่ะ วิวดีเลย มองตรงสุดไปเป็นทะเลค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เห็นทั้งโรงแรมเลย
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
มุมจากระเบียงมองเข้ามาในห้องนะคะ ห้องบรรยากาศดีค่ะ สวยสะอาดค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบค่ะ พาไปดูรอบๆโรงแรมกันบ้างนะคะ จุดเด่นของที่นี่เลยนะ ห้องอาหารมีถึง 5 ที่เลยค่ะ และสระว่ายน้ำก็มีถึง 5 สระเลยนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูทั้งหมดเลยนะ เริ่มที่ล็อบบี้เล้าก่อนเลยค่ะ ตรงนี้อยู่ตรงล็อบบี้เลยนะคะ บริการเครื่องดื่มของว่างค่ะ ไฮไลท์ของจุดนี้นะคะ จะอยู่ที่วันอาทิตย์ช่วงบ่ายค่ะ เขาจะมีเซต Limited Afternoon Tea ไว้บริการด้วยนะคะ วันที่ได้มาเช็คอินช่วงบ่ายๆนะคะ ด้านนอกของล็อบบี้มี complimentary จากโรงแรมเป็นไอศครีมกับสายไหมให้ด้วยค่ะ
Oh, come on.
นี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงแรมตอนช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ประมาณเกือบๆ4 โมงเย็นแล้วค่ะ สระน้ำของที่นี่เป็นน้ำเกลือทั้ง 5 สระเลยนะคะ โซนนี้เป็น loop pool ค่ะ เป็นสระน้ำวนยาวเป็นวงกลมล้อมรอบห้องพักเลยค่ะ ถ้าจองห้องพักแบบ Pool Access ก็จะลงเล่นน้ำจากห้องพักได้เลยค่ะ ความยาว 700 เมตรเลยนะคะ ระหว่างทางจะมีลูกเล่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น air bubble จากุซี่นะ น้ำตก สไลเดอร์ น้ำที่พุ่งออกมาด้วยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ติดกันเป็น teen pool ค่ะสระนี้มีสไลเดอร์อันเล็กนะคะ ส่วนโซนนี้เป็น Family Pool ค่ะ เป็นสระขนาดใหญ่สระนี้ติดชายหาดเลยนะคะ มีกิจกรรมให้เล่นได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ตรงนี้มีแป้นบาสอยู่ด้วยนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ช่วงสายๆกับตอนเย็นคนจะออกมาเล่นที่สระนี้เยอะมากค่ะ โซนนี้มีเก้าอี้อาบแดดซุ้มนั่งเล่นล้อมรอบอยู่ค่ะ โซน Adult Pool เป็นสระผู้ใหญ่ที่แยกออกจากสระอื่นค่ะ มีพุ่มไม้สูงล้อมรอบทั้ง4ด้านเลยนะ ตรงนี้กั้นออกจากโซนด้านนอกแบบชัดเจนเลยค่ะ บรรยากาศเงียบสงบนะ มีความเป็นส่วนตัวสูงเลยค่ะ โซนนี้มีที่ล้างตัวและห้องน้ำแยกไว้ให้โดยเฉพาะเลยค่ะ มาถึงสระสุดท้ายแล้ว Kids Pool ค่ะ เป็นธีมเรือดำน้ำนะคะ มีทั้งน้ำพุ น้ำตกจากถัง ชิงช้านะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของโรงแรมที่เด็กๆชอบมากเลยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีกองทรายด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นอาคารได้มุมหลบแดดพอดีเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ด้านบนเป็นทรีเฮาส์ค่ะ ขึ้นไปดูพร้อมกันเลย ขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ ตรงนี้เหมือนเราได้มาผจญภัยเบาๆเลยนะคะ ทางขึ้นแข็งแรงค่ะ ตกแต่งสวยนะ ขึ้นมาบนนี้เหมือนเราอยู่บนเรือดำน้ำเลยค่ะ Kids Club จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ มีกิจกรรมให้น้องๆทำตามช่วงเวลาค่ะ
เย้
บรรยากาศด้านในของ Kids Club นะคะ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยค่ะ ด้านในสุดเป็นห้องน้ำสำหรับน้องๆค่ะ บรรยากาศหน้าชายหาดนะคะ ชิลมากเลยค่ะ เก้าอี้อาบแดดเยอะเลยค่ะ นั่งชิลไปมองทะเลไปเพลินนะคะ ติดชายหาดมีห้องอาหารอยู่2ห้องค่ะ ตรงนี้เป็นที่แรกนะคะ pool bar ค่ะ ตรงนี้จะเป็น outdoor นะคะ เป็นสไตล์ open air ค่ะ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มไว้บริการนะคะ หรือจะสั่งอาหารไปทานริมสระก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเมนูอาหารจานเดียวค่ะ ทั้งไทยและนานาชาติเลยค่ะ เมนูเครื่องดื่มมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ห้องอาหารใกล้ๆกันอีกหนึ่งที่นะคะ Big Fish and Pool Bar ค่ะ ตรงนี้ติดชายทะเลเหมือนกันเลย มีให้เลือกทั้งโซน Indoor Outdoor นะคะ ที่นี่แนะนำให้จองก่อนนะคะ ถ้าอยากได้บรรยากาศโต๊ะริมกระจกมองวิวทะเลเพลินๆระหว่างทานข้าวนะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ บรรยากาศดี เชฟดี วัตถุดิบดีค่ะ แวะมาชิมไปบางมื้อแล้วนะคะ อาหารสดมากค่ะ พามาดูห้องอาหารแอมเบอร์กันต่อนะคะ ตรงนี้ติดกับหลูพูค่ะ ข้ามสะพานนี้ไปปุ๊บก็จะถึงห้องอาหารเลยค่ะ แอมเบอร์เป็น all day dining ค่ะ ให้บริการตั้งแต่เช้าถึงดึกเลยนะ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาทานอาหารเช้ากันที่นี่นะคะ ตรงนี้เป็นโซน indoor ค่ะ เป็นโซน open air ด้านนอกนะคะ ทุกคืนวันเสาร์ที่ห้องอาหารแอมเบอร์จะมีบริการบุฟเฟ่ด้วยนะคะ ตามป้ายก็เป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์ and grill นะคะ แล้วก็มีอาหารนานาชาตินะ มาถึงห้องอาหารสุดท้ายค่ะ สยามเบเกอรี่นะคะ ออกจากล็อบบี้มีทางเชื่อมเดินมาถึงหน้าร้านเลยค่ะ ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้าโรงแรมเลยนะคะ ตรงนี้มีบริการอาหารเช้าแบบเป็นเซตด้วยค่ะ เข้าไปดูภายในร้านกันค่ะ ตกแต่งสวยนะคะ โล่งๆโปร่งๆเลยค่ะ ด้านข้างเป็นกระจกใสนะคะ มองออกไปด้านนอกเห็นถนนใหญ่หน้าโรงแรมเลยค่ะ ตรงนี้ให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยค่ะ นอกจากมีบริการอาหารเซตตอนเช้าแล้วนะคะ ยังมีเบเกอรี่ที่ทำสดจากเตาใหม่ๆเลยนะ แอบเห็นเชฟทำขนมอยู่ด้านหลังนะคะ หอมมาก ช่วงเย็นเบเกอรี่มีลดราคาพิเศษด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะวนมาดูอีกทีนะคะ เชฟกำลังเอาขนมออกจากเตามาพอดีเลยนะคะ โซนด้านนอกนะคะ พามาดู Facility ของโรงแรมกันต่อนะคะ ชั้นใต้ดินจะเป็นสปากับฟิตเนสค่ะ ตรงนี้จะอยู่โซนเดียวกันเลย อยู่ด้านล่างของโซนล็อบบี้นะคะ ตัวฟิตเนสเราใช้คีย์การ์ดเข้าไปค่ะ ห้องไม่กว้างมากนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แต่อุปกรณ์ครบค่ะ มีผลไม้กับขนมเพิ่มพลังให้ด้วยค่ะ ส่วนคอนสปาอยู่ตรงข้ามกับฟิตเนสเลยค่ะ เข้าใช้บริการช่วงนี้ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ด้านในสุดเป็นลิฟต์นะคะ สามารถขึ้นไปล็อบบี้ได้เลยค่ะ หรือจะยิงยาวขึ้นไปที่ห้องพักได้เลยนะคะ ซึ่งห้องเราก็อยู่ตึกนี้นะ
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศข้างนอกกัน
พามาเดินดูบรรยากาศช่วงค่ำนะคะ ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ เปิดไฟสว่างทั่วโรงแรมเลยค่ะ
ตอนนี้จะอยู่ที่สยามเบเกอรี่นะคะตอนเช็คอินนะคะพนักงานบอกว่าที่เนี่ยเขาจะมีเบเกอรี่ลด 50% หลัง 5 โมงทุกวันเลย ก็เลยมาจัดซะหน่อย
สงสัยเรามาช้าไปนะคะ ตรงนี้เป็นเบเกอรี่ลดราคานะคะ เหลือเท่านี้เองอะ
เมื่อกี้ได้ไปซื้อของข้างนอกมานะคะ ตอนกลับมาก็ถึงโรงแรมประมาณเกือบ4 ทุ่มอะที่จอดรถโรงแรมเต็มนะคะ พนักงานบอกว่า คนเข้าพักเยอะมาก ก็เลยฝากกุญแจไว้นะคะ ให้พนักงานไปจอดมาบอกแค่นี้แหละ จะรีบไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่นแบบเช้ามากๆเลย จะพาทุกคนไปดูวิวตอนเช้านะคะ แล้วก็จะพาไปใส่บาตรด้วย ตอนนี้เช้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆโรงแรมตอนเช้านะคะ แล้วก็จะพาไปใส่บาตรด้วย ขออาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ แบบสภาพไม่ไหว
พามาเดินดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว ท้องฟ้าสีสวยมาก เดินเล่นไปเรื่อยๆรอบๆโรงแรมค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปชายหาดนะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ โรแมนติกสุดๆเลยอะ พาขึ้นมาดูวิวบนทีเฮาส์นะคะ ตรงนี้เป็นวิวรอบๆโรงแรมตอนเช้าค่ะ ช่วงเช้าคิดพูลยังไม่เปิดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชิงช้าบกไปนะคะ ก็มีน้องๆมาเล่นกันนะ พอถึงเวลาสระเปิดก็จะมีน้ำพุขึ้นมาเหมือนที่เราถ่ายไปให้ดูเมื่อวานนะคะ เดินมาถึงชายหาดแล้วค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนนะคะอันนี้ผิดคาดมากเลย คนเยอะมากนะคะ มารอใส่บาตรกันค่ะ ชุดใส่บาตรตรงนี้สามารถติดต่อที่หน้าล็อบบี้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ พระท่านออกบิณฑบาตผ่านหน้าชายหาดของโรงแรมเลยนะคะ ภาพนี้คือดีต่อใจมากค่ะ ช่วงเช้ามีคลาสโยคะค่ะ ตรงสนามหญ้าส่วนกลางของโรงแรมด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะ เราไปทานอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูไลฟ์บุฟเฟ่ต์ตอนเช้านะคะ กำลังเดินไปที่ห้องอาหาร Amber Kitchen ค่ะ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์และปกติเป็นคนที่ตื่นเช้าอยู่แล้วนะคะ แนะนำมาเช้าๆเลยนะ ช่วงสายๆคนจะค่อนข้างเยอะค่ะ คิวยาวพอสมควรเลย วัดอุณหภูมิล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ใส่หน้ากากสวมถุงมือขณะตักอาหารค่ะ อุปกรณ์ทานอาหารสำหรับเด็กๆค่ะ แก้วน้ำช้อนส้อมจานชามมีครบนะคะ โซน Egg Station ค่ะ American Breakfast นะคะ ข้าวต้มนะ นี่เป็นข้าวต้มกุยค่ะ ขนมจีนค่ะ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้มีผัดหมี่ค่ะ ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว ผัดผัก หมูปิ้งค่ะ ซุ้มนี้คนเยอะนะคะ อร่อย ชอบชอบเหมือนกัน น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ค่ะ ขนมอีกอย่างเรียกอะไรไม่แน่ใจค่ะ คล้ายๆปาท่องโก๋นะ เป็นแป้งทอดเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ มุมโปรดค่ะ ขนมจีบซาลาเปา วันนี้มีต้มฟักนะคะ ผลไม้อบแห้ง dry fruit ค่ะ คอนเฟกนะคะ มีให้เลือกเยอะมากอ่ะ มุมสลัดค่ะ น้ำสลัดมีให้เลือกเยอะนะคะ สลัดผักค่ะ ทานมาแล้วนะคะ ผักสดมากนะ โซนนี้มีชีสให้เลือกเยอะมาก เดินวนมามุมนี้หลายรอบอยู่ค่ะ โคคัตนะคะ โยเกิร์ต fruit salad topping ค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำลูกตาลสดค่ะ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ นมค่ะ ผลไม้สดต่างๆนะคะ มุมโปรดค่ะ มุมเบเกอรี่นะคะ ก็จะมีขนมปังชนิดต่างๆนะ โซน gluten free ค่ะ อันนี้ love มากเลยค่ะ ไม่ค่อยเห็นที่อื่นนะ ขนมพื้นเมืองค่ะ หลากหลายมากเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลย ตรงนี้เป็นครัวซองนะคะ ไอศครีม ตรงนี้ก็เดินวนอยู่หลายรอบเหมือนกันค่ะ มีหลายรสชาตินะคะ ขนมอบต่างๆนะคะ มุมเครื่องดื่มค่ะ
ตอนนี้ทานข้าวเสร็จนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยอาหารเช้าแบบถูกใจมากลายเยอะมากเลย เป็นแบบหนึ่งในโรงแรมที่ไปแล้วแบบอาหารแบบถูกใจขนาดนี้นะก็ใกล้เวลาจะกลับแล้วนะคะ สรุปคร่าวๆตามความเห็นส่วนตัวของเตยนะ ที่เนี่ยเป็น Family Hotel นะคะ แน่นอนว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากโดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ถ้าต้องการความเงียบสงบมากๆก็แนะนำวันธรรมดานะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ส่วนน้ำกับห้องอาหารคนจะเยอะมาก รวมๆคือเตยชอบถูกใจแหละ ถ้ามีโอกาสมาอีกก็จะกลับมานะคะ ทุกอย่างคือดีแต่ราคาก็แรงไปด้วยนะคะ เป็นเรื่องปกติของสำหรับห้องที่เตยพักนะคะ จะอยู่โซนหลังล็อบบี้นะคะ จะอยู่ติดกับถนนใหญ่ด้านหน้าเลย ห้องสามารถเก็บเสียงได้ดีนะคะ ยกเว้นแบบกลางคืนดึกๆที่แบบกระบะแว้นหรือมอเตอร์ไซค์แว้นจริงๆอ่ะอันนี้จะมีเสียงเข้านี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะจะรีบกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่ากลัวรถติดนะคะ ก็ไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมีไปเที่ยวไปกินอย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็จะมีอ่านคลีนสุขภาพดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ